คุณบิวยังไม่เคยติดต่อมาเลย และมากกว่านั้นอีกคือ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนา โทรหาคุณธนิน แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ติดต่อกลับเรามาอีกเลย
เรายังไม่ได้รับการขอโทษจากเจ้าของหมา คือคุณบิว
คิดได้ว่าสิ่งที่ไอซ์ทำมันไม่ควร ไม่ควรเอาตัวเองเข้าไปยุ่งเลยสักนิดเดียว ไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้จริงๆ ก็เลยอยากจะขอมารับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองทำลงไปค่ะ
กลายเป็นประเด็นดราม่าที่สะเทือนหัวใจคนรักสัตว์สุดๆเลยค่ะ โดยเฉพาะเหล่าทาสหมาทั้งหลายนะคะ กับเหตุการณ์หมาไซบีเรียนฮัสกี้ของอินฟลูเอนเซอร์สายบิวตี้ บิววราภรณ์ หรือที่หลายคนเรียกว่าแจ้บิวค่ะ ที่หลุดไปกัดหมาปอมตัวน้อยของเพื่อนบ้าน ก่อนที่จะนำมาสู่ดราม่าหม้อใหญ่ ทำเอาแฮชแท็กบิววราภรณ์เนี่ยขึ้นเทรนด์ X แบบข้ามวันกันเลยทีเดียวค่ะเพราะทางฝั่งคู่กรณีเขาได้ออกมาเปิดเผยว่ายังไม่ได้รับคำขอโทษจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเรื่องนี้นะคะเริ่มจากเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม กล้วยหอมและแรคคูนหมาของแจ้บิวหลุดออกจากบ้าน ซึ่งทั้งสองตัวนี้เป็นหมาพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ค่ะ ที่เราก็ต่างรู้ดีว่าหมาสายพันธุ์นี้มีขนาดตัวที่ใหญ่มาก พอหลุดออกไปปุ๊บ มาเห็นอีกทีก็ตอนที่หมาสองตัวนี้อยู่นอกบ้านแล้ว แล้วก็เห็นหมาปอมของคู่กรณีอีกตัวนอนแน่นิ่งอยู่ซึ่งหมาปอมตัวนี้ก็หลุดออกมาจากบ้านเช่นเดียวกันค่ะ พอเห็นแบบนี้แล้วนะคะ ทางฝั่งของคุณบิวและสามีก็คือคุณธนินได้สั่งให้พนักงานเช็คดูให้ชัวร์ค่ะว่าใช่ฝีมือของกล้วยหอมกับแรคคูนหรือเปล่า เพราะคิดมาเสมอเลยค่ะว่าหมาตัวเองเนี่ยเป็นหมาที่ตลกชอบเล่นกับแมวในบ้าน แถมยังมีโมเมนต์ที่กลัวแมวอีกด้วย บวกกับที่เคยหลุดออกไปก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงเช่นนี้มาก่อนแต่เมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วค่ะ ทางฝั่งนั้นก็อยากนัดเคลียร์ ทางคุณเบียร์ก็เลยส่งคุณแม่แล้วก็คุณธนินไปเคลียร์ไปขอโทษ เนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องเลี้ยงลูก ตอนที่เคลียร์กันฝั่งนั้นเขาก็บอกค่ะว่าไม่ได้ต้องการอะไรเลยค่ะ ขอแค่ให้มีมาตรการที่จะไม่ให้หมาหลุดออกมาได้อีก ซึ่งคุณธนินก็รับปากและบอกว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือเยียวยาค่ะแต่หลังจากนั้นมีเหตุการณ์ที่หมาไซบีเรียนของใครก็ไม่รู้หลุดออกจากบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทางคู่กรณีก็เลยไลน์ไปบอกในกลุ่มหมู่บ้านกลัวว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นอีก แต่รอบนี้ไม่ใช่หมาของคุณบิวค่ะ เพราะว่าคุณบิวมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด ยืนยันชัดเจนเลยว่าหมาทั้งสองตัวอยู่ที่บ้านไม่ได้หลุดไปไหนค่ะ ได้ฟังแบบนี้แล้วก็เหมือนว่าเรื่องราวมันจะจบลงด้วยดีถูกไหมล่ะคะ แต่ความจริงแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยค่ะ เพราะประเด็นดราม่ากลับมาระอุขึ้นอีกครั้ง แถมมีตัวละครเพิ่มเข้ามาอีกก็คือคุณบาสซึ่งเป็นพี่ชายของคุณบิวค่ะ ที่แมวของคุณบาสเนี่ยกลับดาวแมวพอดี ก็เลยทำคลิปลงในโซเชียลมีเดีย ทีนี้นะคะคู่กรณีของคุณบิวได้เข้าไปคอมเมนต์ว่าเสียใจด้วยนะคะ แต่หมาที่บ้านก็เพิ่งเสียไป เพราะโดนหมาที่บ้านคุณบิวน้องสาวคุณกัด และยังไม่ได้รับคำขอโทษเลย ทีนี้ก็ทำเอา ไอ จี เดือดเลยล่ะค่ะ เพราะทางเพื่อนของคู่กรณีได้ไปคอมเมนต์กดดันใน ไอ จี ของคุณบิวให้ออกมาพูดอะไรหน่อย จนในที่สุดได้มีการออกมาเปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของฝั่งคุณบิวค่ะโดยคุณบิวเขายอมรับว่าเหตุการณ์นี้กล้วยหอมกับแรคคูนหมาทั้งสองตัวของตัวเองผิดจริงค่ะ ตอนนี้ซื้อเชือกมาล่ามน้องไว้แล้วให้อยู่แต่ในบ้านจะได้ไม่หลุดไปก่อเหตุแบบนี้อีก และในระหว่างที่คุณบิวไลฟ์อยู่นะคะ ทางคู่กรณีเขาก็ไปลงสตอรี่ค่ะ โดยแคปภาพคุณบิวและคุณธนินที่กำลังไลฟ์และพิมพ์ว่าอยากโฟนเข้าไปมากๆ แถมยังมีอีโมจิหน้าโกรธใส่เพิ่มมาด้วยค่ะจากนั้นก็ได้มีการออกมาโพสต์ Facebook รวมถึงการไลฟ์สดพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยได้โพสต์เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่า วันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาน้องหมาปอมอายุ สิบสี่ ปีของเราหลุดออกจากบ้านด้วยความสะเพร่าของเราเอง และไปโดนกัดตายบริเวณส่วนกลางหน้าบ้าน ตอนเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีตามคลิปด้านล่าง ทางเราพยายามตามหาเจ้าของหมาที่มากัดปอมเราตาย โดยถามจากรอบๆบ้านและได้คลิปจากกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านมาค่ะ พบว่าเป็นหมาไซบีเรียนสองตัวของคู่กรณีเราจึงทำการโทรติดต่อคู่กรณีครั้งแรกในเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีค่ะ คู่กรณีไม่อยู่บ้านแจ้งว่าจะเข้ามาคุยวันอาทิตย์ หลังจากนั้นเราก็ได้ไปทำการจัดการศพน้องปอม หลังจากที่คุยปรึกษากับทางบ้านแล้ว วันอาทิตย์ทั้งสองฝ่ายไม่มีใครว่าง จึงอยากให้มาพบและพูดคุยกันในวันเกิดเหตุเลย จึงได้โทรไปนัดหมายกับคู่กรณีให้มาพบกันณจุดเกิดเหตุเวลา ยี่สิบนาฬิกาค่ะเวลา ยี่สิบนาฬิกานะคะ ทางครอบครัวเรา ห้า คนรวมทั้งคุณแม่ของเรา ซึ่งเป็นเจ้าของหมาปอม รออยู่ที่จุดเกิดเหตุ และมีการโทรตามคู่กรณีถึง สาม รอบ โดยคู่กรณีออกมาเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที ซึ่งคุณแม่และพี่สาวเราไม่อยากรอแล้วจึงขอเข้าไปในบ้านก่อน ได้พบคู่กรณีและคุณแม่ของภรรยาคู่กรณีมีการพูดคุยและได้ทำการขอโทษจากทั้งสองฝ่าย และต่างฝ่ายยอมรับว่าหมาหลุดออกมาทั้งคู่ แต่โชคร้ายที่ฝั่งเราเป็นฝ่ายสูญเสียหมาปอมไปและเราได้กำชับถึงมาตรการของคู่กรณีหลังจากนี้ค่ะว่าจะดำเนินการอย่างไร เพราะหมาคู่กรณีตัวใหญ่หลุดมาหลายรอบ และไม่อยากให้เกิดกรณีแบบนี้ขึ้นอีก โดยทางเรายืนยันณตรงนั้นว่าไม่ได้อยากรับเงินชดเชยในส่วนใดๆก็ตาม ทางเราได้แจ้งว่าอยากจะจบจากเหตุการณ์ในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เพราะเป็นเรื่องที่ทางเรายังทำใจไม่ได้ ทางคู่กรณีเลยแจ้งว่าหากมีคำแนะนำในด้านใดหรืออยากให้ดูแลในด้านใด ให้ติดต่อกลับได้ทันทีค่ะ และทุกคนแยกย้ายกันณจุดเกิดเหตุในเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา ในเวลาต่อมาวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคม มีหมาไซบีเรียนหลุดมาในกลุ่มหมู่บ้านอีกครั้ง ทางเรากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย จึงพิมพ์ลงไปในกลุ่มตามภาพที่แนบมา ทางคู่กรณีโทรมาแจ้งว่าไม่ใช่หมาของตน ทางเรารับทราบ และไม่ได้ดำเนินการใดๆต่อหลังจากเวลาผ่านไป ห้าถึงหก วันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มีนาคม ทางเราได้คุยกับคุณแม่และถามคุณแม่ว่าพร้อมจะเจอเจ้าของหมาหรือยัง คุณแม่แจ้งว่าพร้อมแล้ว ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มีนาคมเราจึงได้พยายามโทรนัดหมายกับคู่กรณี ครั้งแรกเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสี่นาที และครั้งที่สองเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที แต่ทางคู่กรณีไม่รับสายและไม่ติดต่อกลับอีกเลยตั้งแต่วันนั้น สอง เหตุผลที่เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์คุณบาสทางพวกเราทุกคนขอโทษจากใจจริงที่เข้าไปใช้พื้นที่โซเชียลของคุณบาสสื่อสารไปยังคู่กรณี แต่เนื่องจากวันที่ หก เมษายนพบว่าพี่ชายของคู่กรณีเจอเหตุการณ์คล้ายๆกัน จึงเข้าไปคอมเมนต์เพื่อแสดงความเสียใจ และใช้พื้นที่นั้นสื่อสารไปถึงคู่กรณี เพื่อหวังให้คู่กรณีติดต่อกลับมาตามคอมเมนต์ในโพสต์สาม การติดต่อกลับมาของคู่กรณีหลังจากที่เราคอมเมนต์ในโพสต์ของคุณบาสไป เราได้รับการติดต่อกลับจากคู่กรณีในวันที่ เจ็ด เมษายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที พูดคุยประมาณ ยี่สิบห้า นาที เราได้ถามถึงเหตุผลที่ไม่ติดต่อกลับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม ซึ่งทางคู่กรณีแจ้งว่าผิดพลาดเองติดธุระ แต่ทำไมไม่โทรกลับมาทั้งๆที่มีเบอร์เราได้ข้อสรุปว่าทางคู่กรณีเข้าใจผิดคิดว่าเราไม่อยากพูดคุยถึงเรื่องนี้อีกแล้วถ้าเราไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้ววันที่ ยี่สิบ มีนาคมเราจะพยายามติดต่อคุณไปทำไม เราจะรอให้คุณติดต่อกลับมาทำไม สรุปการพูดคุยในวันที่ เจ็ด เมษายน คือทางเราแจ้งว่าให้ทางคู่กรณีกลับไปพูดคุยกันแล้วให้ติดต่อกลับมาอีกครั้ง ในวันที่ แปด เมษายน คือวันนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาทางคู่กรณีทั้งสองไลฟ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งพวกเราฟังพบว่ามีความคลาดเคลื่อนในหลายๆประเด็นในข้อเท็จจริงสี่ สิ่งที่เราต้องการ ในตอนแรกเราแค่ต้องการนัดหมายและต้องการคำขอโทษด้วยความจริงใจโดยตรงกับคุณแม่ของเรา ซึ่งเป็นเจ้าของหมาปอมตัวจริง แต่ไม่มีการตอบรับใดๆทั้งสิ้น และในตอนนี้ไม่ต้องการคำขอโทษนั้นอีกต่อไปแล้วครับ เรายืนยันว่าไม่ได้อยากทะเลาะกับใครใดๆทั้งสิ้น และไม่มีการต่อว่าคู่กรณีแต่อย่างใด สุดท้ายขออนุญาตพูดในมุมของคนที่โกรธและสูญเสียหมาที่เลี้ยงเหมือนลูกมาตลอด สิบสี่ ปี ตอนนี้พวกเราโดนกระแสโซเชียลถล่มเยอะมาก และทำให้สภาพจิตใจของพวกเราย่ำแย่ไม่แพ้กัน นอกจากนี้นะคะยังมีการไลฟ์สดด้วยค่ะ บอกว่าเราแค่อยากออกมาพูดในมุมของเรา ที่เราไม่ได้อยากเรียกร้องอะไร แต่เรามาบอกเหตุผลว่าทำไมต้องมีการไลฟ์เกิดขึ้น แล้วทำไมเราถึงไปโพสต์ในวิดีโอของคุณบาส ก็เพราะคุณธนินติดต่อมาแล้วแต่คุณบิวยังไม่เคยติดต่อเข้ามาเลย
เคยไลฟ์ไม่เคยคิดว่าตัวเองต้องมานั่งไลฟ์อะไรแบบนี้
ไม่เคยไลฟ์แล้วก็ไม่คิดว่าต้องมานั่งไลฟ์เออ
ที่จะต้องมานั่งอยู่แบบนี้
นะคะโอเค
แล้วก็
เราเราเราแค่อยากออกมาพูดในมุมของเราที่ว่าเราไม่ได้ต้องการเรียกร้องอะไรแต่ว่าเรามาบอกเหตุผลดีกว่าว่าทำไมเราถึงมีการไลฟ์เกิดขึ้นเพราะว่า
อืม
แล้วทำไมเราถึงไปโพสต์ตรงนั้นในในวิดีโอของ
ใช่อ่ะ คุณบาส
คุณบาส
เราไปเมน
ก็เพราะคุณบิวกับคุณธนินคุณธนินติดต่อมาแล้วคุณบิวยังไม่เคยติดต่อมาเลยและมากกว่านั้นอีกคือตั้งแต่วันที่ยี่สิบมีนาโทรหาคุณธนินแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ติดต่อกลับเรามาอีกเลย นั่งอยู่เฉยๆ รอ บ้านเขาก็ไม่กล้าไปทักไปหาเขาก็ไม่กล้าเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอาจจะแบบปรึกษากันอยู่หรือเปล่าคุยกันอยู่หรือเปล่า เราอยากจะจบเรื่องนี้แต่ ไลฟ์เมื่อเช้าที่คุยอ่ะมันก็บิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงมากเหมือนกันเราแค่อยากชี้แจงในมุมของเราแค่
อืม
แค่แค่ตรงนี้พอว่า
ค่อนข้างคลาดเคลื่อนค่อนข้างคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงแล้วกันเนาะ
คือ
เพราะว่าเขาก็มีมีมี mention มา
คุณบิวคุณบิวพูดใน
เพราะว่าเขาก็มี mention มาเหมือนกันว่าเออเราเออที่คอมเมนต์มันค่อนข้างคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงแต่ว่า
ใช่ ใช่ใช่
เท่าที่คอมเมนต์ไปหรือว่าเท่าที่คอมเมนต์ออกไปอะค่ะไม่ค่อยไม่ไม่ได้มีความคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเลยเนาะเพราะว่าคนที่ยังไม่ได้รับการขอโทษคือคุณบิวเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอออย่างแรกเลยนะคะ
อืม อืม
เรายังไม่ได้รับการขอโทษจากเจ้าของหมาคือคุณบิว เจ้าของหมาเรายังไม่ได้รับคำขอโทษนะคะคือคุณแม่ทั้งคุณบิวและคุณธนินยังไม่ได้ขอโทษคุณแม่เรานะคะคุณธนินเนี่ยขอโทษทางฝั่งผู้ฝนอย่างเดียวเนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะถามว่าเอ่อทำไมถึงถึงเอ่อไม่จบอะไรเงี้ยค่ะคือคืออย่างนี้ณตอนนั้นอ่ะคุณธนินเป็นคนทิ้งท้ายไว้ว่าเอ่อถ้ามีอะไรให้โทรหาเราเราก็เลยรู้สึกว่าคือคุณแม่เขาก็มีถามว่าเออบ้านเขาเป็นยังไงเขาแบบติดต่อมาไหมเขาโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราด้วยความที่เป็นมนุษย์เหมือนกันแล้วเขาแล้วอย่างที่เขา
มีอะไรก็โทรหาเรา
mention เขาว่าคนเป็นมนุษย์เหมือนกันอะเรากำลังสูญเสียอยู่เราเป็นคนคือถ้าบ้านฝนเป็นคนทำสมบัติของอีกบ้านหนึ่งเขาสูญเสียหรือเสียหาย ฝนไม่ใช่คนมีแสงอะไรแต่แค่รู้สึกว่า
เราคง react กลับไปได้
เราคง เราคงดูแลจิตใจเขาได้มากกว่านี้ไม่ใช่แค่โทรมาแค่ไม่ได้โทรด้วยนะเราเป็นคนโทรไป
ดีใน
เขาไม่เคยโทรกลับมาประเด็นตอนนี้คุณบิวอ่ะ
เออ อ่ะเราเป็นคนโทรไปเพื่อให้เขามาขอโทษเรา
ถามคุณธนินดูเลยก็ได้
จริงๆแล้วต้องบอกงี้เลยค่ะว่าถ้าตัวคุณบิวเองมีเจตนาที่อยากจะขอโทษอันนี้มุกพูดกับมุกได้เลยนะเพราะมุกเป็นผู้เสียหายค่ะแล้วมุกอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่คนแรกละกันทีนี้มุก
อืม
มุกเสียใจมากนะที่ต้องออกมานั่งพูดอะไรย้ำๆเพราะฉะนั้นมุกขอ reference กลับไปนิดนึงที่มีกรณีที่พูดว่า ทำไมถึงไปพูดว่าอยากจบวันนี้เลยไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้แล้วเพราะนั่นมันคือความรู้สึกณตอนนั้นค่ะที่แม้กระทั่งณวันนั้นที่เกิดเหตุเลยอะยังไม่อยากที่จะเผชิญหน้าเองเลยต้องให้แฟนช่วยคุยหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี้ยคือเหตุผลที่ว่าณวันนั้นที่มีการพูดว่าอยากให้มันคุยจบวันนี้เลยเราโอเคเราคุยกันเคลียร์แล้วว่าเราจะคุยกันณวันนี้เลยเพราะนั้นเรามาคุยกันเลยเรามีความเข้าใจ
อืม อืม
ระดับหนึ่งที่ว่าโอเคมันเป็นอุบัติเหตุเรารับฟังเขารับฟังเรา
อืม
แต่ทีเนี้ยมุกขอถามทุกๆคนเลยค่ะว่าการที่เราอยากจะขอโทษคนหนึ่งเราเราต้องให้ผู้เสียหายเนี่ยคู่กรณีเราอะบอกไหมคะว่าหนึ่งสองสามทำอะไรหนึ่งขอโทษสองโอเคในเมื่อเขายังไม่พร้อมตอนนี้เดี๋ยวผ่านไปหนึ่งถึงสองวันเขาอารมณ์เย็นลงเราเดินเข้าไปขอโทษเขาอีกครั้งไหม
เราต้องบอกเหรอ คือ
ต้องไกด์ไหมคะ
คือพอยต์ทั้งหมดนะครับประเด็นมันอยู่แค่ตรงที่ว่าวันพฤหัสที่แม่เราพร้อมคุยแล้วเราโทรหาคุณธนินสองสาย เพื่อที่จะบอกว่าเข้ามาขอโทษคุณแม่ได้แล้วนะครับว่าคุณแม่ทำใจได้แล้วทำไมคุณธนินถึงไม่โทรกลับมาแล้วหายไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบมีนาจนถึงวันนี้ คำถามผมคือแค่นั้นเลย แล้ววันนี้ครับเป็นวันแรกนะที่เห็นคุณบิวออกมาพูดเรื่องนี้
อืมเราไม่เคยคุยกับคุณบิวเลย
ไม่มีการโทรหาผมไม่มีการโทรหาคุณแม่ ไม่เคยได้ยินเสียงอะไรจากคุณบิวเลยและไม่ได้ยินคำ พูดหรืออะไรจากคุณธนินอีกเลยตั้งแต่วันอาทิตย์ที่โทรมาปฏิเสธว่าหมาที่หลุดไปในหมู่บ้านไม่ใช่หมาของเขา
จริงๆแล้วถ้าคุณบิวอะค่ะอยากขอโทษโดยตรง
โทรมาได้เลยครับโทรมาบอกได้เลย
คุณธนินอยู่ในสายกับเราค่อนข้างที่จะคุยกันหลายสายแล้วแหละแต่ว่าคุณไม่เคยได้ยินเสียงคุณบิวเลยดีกว่า
สามครั้งเองวะคุณบิว
ไม่
แล้วประเด็นคือที่เรา
ไม่เคยได้ยินเสียงคุณบิวพูดขอโทษเลยดีกว่า
ที่เราโทรหา คุณธนินวันที่ยี่สิบมีนาเพื่อเราจะไปบอกว่าแม่เราพร้อมคุยแล้วนะถ้าจะเข้ามาขอโทษเข้ามาได้เลยแต่นอกนอกจากไม่รับสายสองสายนะครับยังไม่ติดต่อกลับยังไม่โทรมาแล้วก็ปล่อยผ่านทุกอย่างมาจนกระทั่งมาพูดเมื่อวันนี้แค่นั้นพอแล้วเนาะ
อืมเอาละ
นั่นแหละครับแล้วก็ คือ เป็นมุมของเรามุมนี้เนาะแล้วถามว่าสุดท้ายทิ้งท้ายครับว่าทำไมต้องเป็นคุณบิวทำไมต้องเป็นคุณบิวเท่านั้นเลยถึงจะสบายใจหรือเปล่าในมุมของผู้สูญเสียใช่ครับเพราะเราเข้าใจว่า คุณสองคนเป็นผู้ปกครองของหมา ครับ อืม
ใช่ค่ะ
เท่านี้
ก็ก็อ้ออ้ออ้อ
เนาะแล้วก็ ไม่ต้องไม่ต้องฟอร์ไม่ต้องอะไรครับไม่ไม่ได้ไม่อยากได้แสงแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้อง
โอเคแล้วก็
ต้องเราแค่ชี้แจงในมุมของเรา
แล้วก็อีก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 นึงค่ะก่อนก่อนที่จะจบแล้วกันเนาะคืออยากอยากบอกว่าทำไมถึงไปคอมเมนต์ในในในเอ่อหมอโพสต์ของพี่ชายคือต้องบอกอย่างนี้ค่ะคือด้วยตัวคอมเมนต์นะคะหนึ่งเลยคือเราไปแสดงความเสียใจที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณบาสเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณบาสเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียง
ใช่ มันเหตุการณ์เดียวกัน
ใกล้เคียงกับครอบครัวเรา
ใช่ครับ
อ่าใกล้เคียงเลยแหละแต่ว่าเปลี่ยนจากของเขาเป็นแมวของเราเป็นหมานะคะเราก็เลยไปแสดงความเสียใจเราก็บอกว่าโอเคเราเออเราก็เล่าเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นก็คือเรายังไม่ได้รับของโทษจาก
เพราะผมถามนิดนึงด้วยครับว่าถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นผมอยากถามทุกคนนะครับแฟนคลับทุกคนกลับไปว่าผมจะได้รับการติดต่อจากคุณธนินและคุณบิวไหม ไม่มีนะครับเพราะหลังจากวันที่ยี่สิบมีนาที่เราโทรไปหาเขาสองสายแล้วเขาไม่โทรกลับไม่ติดต่อเราเราอยู่บ้านเฉยๆอ่ะผมไม่รับรู้หรอกว่าเขารู้สึกยังไงไม่รับรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่เราก็ได้รอแต่ว่าเขาติดต่อกลับมาเพราะเขาเจอเหตุการณ์เดียวกันก็อย่างที่พี่พี่พี่สาวบอกไปก็คือ เมนชั่นไปเลยแล้ววันนี้ดีใจนะครับที่ออกมาพูดแต่จะดีกว่านั้นถ้าเกิดเขาโทรมาหาเรา
อืม
เพราะเมื่อวานหลังจากเกิดปุ๊บคุณโทรมาเลยโทรมา ผมก็อธิบายแล้วบอกไปจบคลิปเอ้ยจบในวิดีโอเอ้ยจบในโทรศัพท์ไปว่า คุณลองไปคุยกันดูครับแล้วก็ ให้โทรกลับมาบอกหรืออะไรก็ได้
อืม
แต่ทางนี้ทางนั้นก็คือต้องขอโทษละกันในส่วนของที่ไปคอมเมนต์ในส่วนของคุณบาส
อืม อืม
อืม
แต่แต่ก็ต้อง
ก็เหตุการณ์เดียวกันเข้าใจหัวอกครับเข้าใจหัวอกมากเพราะเหตุการณ์เดียวกันเลยเปลี่ยนเปลี่ยนแต่ว่าเปลี่ยน
พูดตรงๆใช่มัน
แมวที่ตายเป็นหมาของเราอืมแล้วก็
อืม เอาเลยค่ะ
อยากให้ที่จะฝากอะครับคืออยากจะฝากให้ว่าคือคุณเลี้ยงหมาเนาะ หมาตัวใหญ่หมามันไม่รู้เรื่องหรอกครับเวลาหมามันปล่อยออกไปแล้วมันไปกัดนู่นนี่นั่นอ่ะหมามันหมามันไม่รู้เรื่องมันคิดว่ามันเล่นแต่ในฐานะที่เราอ่ะเป็นเจ้าของหมาในฐานะที่เราเป็นผู้รับผิดชอบเป็นผู้ปกครองเขาแล้วกันควรจะดูแลเขาให้ดีกว่านี้เพราะถ้าย้อนกลับกันไปอะครับในมุมมองผมเนาะผมมองว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์เดียวกันขึ้นผมว่า มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะประมาณนี้นะครับก็ก็จะฝากไว้เท่านี้อืม นั่นแหละครับก็ก็อยากให้เขาดูแลหมาเขาให้ดีเพราะว่าหมาเขาตัวใหญ่เนาะ
ค่ะ พอแล้วพอแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขณะที่ล่าสุด เก้า เมษายน บิววราภรณ์ก็ได้ลงข้อความชี้แจงผ่าน ไอ จี Story ถึงดราม่าที่เกิดขึ้นโดยระบุว่า น้องสาวส่งมาให้ดูเพิ่งเห็นตอนเช้าและเพื่อนๆส่งมาให้ดูอีกมากมาย เฮ้อ เหนื่อยแทนอะ ทำไมเขาถึงดื้อจัง ไม่ยอมจบจบ เสียใจเรื่องน้องหมาแล้วต้องมานั่งทะเลาะกับคนอื่น และคนในโซเชียลอีก มันควรพอได้แล้วไหมอะ เอาเวลาไปทำบุญทำงานมีประโยชน์กว่าเยอะเลยนะจริงๆ แล้วเอารูปน้องหมาที่เสียมาลงอีก โอ เอ็ม จี พร้อมกันนั้นนะคะยังชี้แจงด้วยว่าหลังจากที่ฝั่งเธอแจ้งไปแล้วว่าสุนัขที่หลุดในวันที่ สิบหก มีนาคมนั้นไม่ใช่สุนัขบ้านเธอ ฝั่งคู่กรณีก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆต่อ ทำให้จนทุกวันนี้คนในหมู่บ้านก็ยังเข้าใจบ้านเธอผิด เพราะพวกเธอไม่เคยแก้ตัวในแชทหมู่บ้าน ในส่วนนี้คู่กรณียังคงไม่ขอโทษเธอและครอบครัวที่มากล่าวหาบ้านเธอจนทำให้คนในหมู่บ้านเข้าใจผิด จึงอยากถามกลับว่าเอาไง อันนี้ควรออกมาขอโทษไหม เพราะทุกวันนี้แชทในหมู่บ้านอันนี้ก็ยังอยู่ และคนในหมู่บ้านก็เข้าใจผิดอยู่ พร้อมกันนั้นนะคะ ยังลงคลิปวงจรปิดยืนยันด้วยว่าวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคมสุนัขของเธอทั้งสองตัวอยู่ในบ้านจริงๆค่ะ ไม่ได้หลุดออกไปตามที่ถูกกล่าวหา ส่วนที่อีกฝั่งอ้างว่าวันอาทิตย์เธอไม่ว่าง ขอถามว่าเอาอะไรมาไม่ว่าง วันอาทิตย์อยู่บ้านทั้งวันยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชม เพราะทางคุณบิวเนี่ยเขาได้ลงสตอรี่เปิดใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าใจจริงอยากจบตั้งแต่ไลฟ์สดแล้ว ขอโทษทุกคนอีกครั้งที่ต้องทำแบบนี้ บิวขออนุญาต toxic เพราะทนไม่ได้จริงๆ คำพูดคนละเรื่องกันไปหมด สิบสี่ มีนาขอเคลียร์จบไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อีก เพราะทุกคนที่บ้านเขาเสียใจมากๆ ไม่มีใครอยากพูดถึงเรื่องนี้ และก่อนลากันกอดมาม่าด้วย และบอกว่าให้ธนินรีบกลับบ้านเพราะมีลูกเล็กแต่วันนี้คือเต็มโซเชียลไปหมดแล้ว วันนี้บิวขอปกป้องตัวเองและครอบครัวตัวเองค่ะ อีกอย่างเขาบอกว่าอัดเสียงตอนโทรศัพท์คุยกับธนินไว้ใช่ไหม เอามาเปิดเลย อยากให้ทุกคนรู้ว่าบิวกับธนินพูดเรื่องจริงไหม ทนเขาด่าว่าน่าระรื่นในโซเชียล มีความสุขกันมาก ไม่เห็นเสียใจเลย คุณมีแสง ถ้าผมเป็นคุณธนิน ผมจัดการเรื่องนี้ได้ดีกว่านี้แน่นอน คุณใช้ชีวิตมีความสุขซะเหลือเกิน คือต้องห้ามมีความสุขด้วยหรอครับแล้วคุณบิวเขาก็ลงสตอรี่อีกอันค่ะ โดยแคปภาพจากที่คู่กรณีโพสต์เรื่องหมาไซบีเรียนหลุดรอบสอง ซึ่งไม่ใช่หมาของบิว ในโพสต์บอกว่าพอรู้ว่าไม่ใช่ก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆต่อ ซึ่งบิวก็บอกค่ะว่าไม่ได้ดำเนินการอะไรต่อจริงๆค่ะ เพราะทุกวันนี้คนในหมู่บ้านก็ยังเข้าใจผิดคิดว่าเป็นหมาของบิวที่หลุดไปอีกรอบ โดยเขาได้แคปไลฟ์ไปลงสตอรี่ค่ะ แล้วบอกว่าให้อีกฝ่ายขึ้นไลฟ์ด้วยกันเลยค่ะ แบบนี้กลายเป็นคุณบิวอธิบายอยู่ฝ่ายเดียว ให้อีกฝ่ายได้พูดในมุมของเขาไปด้วยเหมือนกัน ตอนนี้รู้สึกว่าอีกฝ่ายโดนแขวนจากคนที่ชื่นชอบคุณบิวทั้งนั้นเลยค่ะ ในมุมมองของไอซ์ คนที่เสียใจมากกว่าคือคนที่สูญเสียนะคะคนเม้นก็ได้แต่ด่า ใจเขาใจเรานะ ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองไม่มีวันรู้สึก เป็นผู้ฟังที่ดีหรือกำลังใจจะน่ารักกว่ามากๆเลยค่ะ จนล่าสุดนะคะ เจ้าตัวได้ออกมาอัดคลิปขอโทษกับสิ่งที่ได้ทำลงไป พร้อมกับชี้แจงว่าวันที่เข้าไปดูไลฟ์ คอมเมนต์ค่อนข้างไปในทางรุนแรงค่ะ ทั้งที่อีกฝ่ายเป็นฝ่ายที่สูญเสีย แล้วตนเอง sensitive กับเรื่องพวกนี้มาก เพราะว่าโตมากับการเลี้ยงหมา ผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาเยอะค่ะ ก็เลยโพสต์แบบนั้นลงไปโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองให้ดี จนมาฉุกคิดได้ว่าตัวเองไม่ควรเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียว จนลบสตอรี่ดังกล่าวออกไป ไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้ เลยอยากจะขอรับผิดชอบกับสิ่งที่ได้ทำลงไปค่ะ อยากขอโทษคุณบิวและครอบครัวที่ตนเองแคปไลฟ์ไปทั้งที่ก็เขียนอยู่ว่าไม่อนุญาตให้นำไปใช้ แล้วยิ่งพอมาคิดนะคะว่าคุณบิวเองก็เป็นแม่ลูกอ่อนด้วย ตัวเองก็เป็นแม่เหมือนกัน เคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ก็เลยยิ่งรู้สึกผิดเข้าไปใหญ่ค่ะ จากนั้นคุณไอซ์ก็พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือค่ะ เมื่อต้องพูดถึงลูกของตัวเองที่หลายคนเข้ามาเม้นต่อว่า เป็นคนแบบนี้คงสอนลูกไม่ได้หรอก โดยเจ้าตัวนะคะ บอกว่าขอให้มองที่ตัวเอง ไม่ได้เกี่ยวกับลูกของไอซ์แม้แต่นิดเดียวค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ไอเองก็มีส่วนผิดค่ะที่แคปไลฟ์ของคุณบิวมาลงในสตอรี่ของตัวเอง วันนี้ก็เลยอยากจะมาชี้แจงค่ะว่าวันนั้นเนี่ยมีเจตนาอะไรที่ทำแบบนั้นลงไปค่ะ คือตอนที่ไอเข้าไปดูไลฟ์อะค่ะ คอมเมนต์ค่อนข้างไปในทางรุนแรง ทั้งๆที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นฝ่ายที่สูญเสียน้องหมาไปค่ะ แล้วไออะ sensitive กับเรื่องพวกนี้มากๆ เพราะว่าไอโตมากับการเลี้ยงดูสุนัขมาตลอด แล้วก็ผ่านเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาบ่อยครั้งนะคะ ทำให้ไอแบบโพสต์แบบนั้นลงไปโดยที่ไม่ทันได้ไตร่ตรองให้ดีค่ะ พอเวลาผ่านมาแค่แป๊บเดียวนะคะไอก็ฉุกคิดได้ว่าสิ่งที่ไอทำมันไม่ควร ไม่ควรเอาตัวเองเข้าไปยุ่งเลยสักนิดเดียว ปล่อยให้ทั้งสองบ้านเขาไปเคลียร์กันเองดีกว่า ไอก็เลยลบสตอรี่นั้นออกเลยค่ะ ไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้จริงๆค่ะ ก็เลยอยากจะขอมารับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองทำลงไปค่ะ อยากจะขอโทษคุณบิวแล้วก็ครอบครัวนะคะ ที่ไอแคปไลฟ์ไปโดยที่ก็เขียนอยู่ว่าไม่อนุญาตให้นำไปใช้นะคะ แล้วยิ่งพอมาคิดว่าคุณบิวก็มีลูกอ่อนด้วย ตัวเองก็เป็นแม่เหมือนกัน เคยอยู่ในสถานการณ์นั้นเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ ก็เลยยิ่งรู้สึกผิดเข้าไปใหญ่เลยค่ะ แล้วถ้าไอทำอะไรผิดมากเกินไป ไอขอโทษด้วยจริงๆค่ะ และอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะมีการต่อว่าไอเข้ามา ว่า ตัดสินตัวของไออะค่ะ ว่าเป็นคนแบบนี้ก็คงแบบสอนลูกไม่ได้หรอก ลูกอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ ไอรู้สึกว่าเรื่องนี้อยากให้ทุกคนอะมองที่ตัวไอดีกว่าค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับกับลูกของไอเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ รู้สึกว่าการเลี้ยงลูกของไอไอทำเต็มที่ ไอทำเต็มที่ที่สุดทุกๆทุกๆวันเลยค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอแสดงความเสียใจกับ ทั้ง บ้านที่สูญเสียน้องหมาไปนะคะ แล้วก็ขอโทษทุกคนด้วย ขอโทษคุณบิว ขอโทษครอบครัวค่ะ หลังจากนี้ก็ขอให้เรื่อง มันจบแค่ ในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
งานนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนั่นค่ะ ส่วนใหญ่ก็เห็นใจแล้วก็เสียใจกับคู่กรณีนะคะ ที่ต้องสูญเสียน้องหมา แต่ก็มองว่ากรณีดังกล่าวนี้ ถือว่าเป็นความประมาทร่วมกันค่ะ เพราะหมาของทั้งสองฝ่ายก็ต่างหลุดด้วยกันทั้งคู่ แต่ที่แน่ๆทางฝั่งของคู่กรณีเองก็โดนแฟนคลับของคุณบิววราภรณ์ขับรถทัวร์ไปจอดขบวนใหญ่เลยล่ะค่ะ ว่าแต่คุณผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ